สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เย็นนี้กูรูก็มาถอนหญ้าป่าผักเล็กๆแถวนี้นะคะ แล้วก็ถอนผักเสี้ยนไปดองด้วยนะคะ ถอนทั้งรากมันนี่แหละค่ะ เพราะจะไม่ให้มันมีอีกเนาะ เพราะว่าแมงมันเยอะนะคะ พี่น้อง เราต้องถอนผักเสี้ยนออก แล้วก็ถอนหญ้าด้วย ผักของกูรูงามมากๆ งามจนไม่อยากจะเก็บเลยนะคะ ไม่อยากจะตัดมันเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นผักกาดขาวอีลุ่ยเนาะ ผักกาดอีลุ่ยอะไรนี่แหละค่ะ ผักกาดขาวแบบนี้ที่เป็นหัวเนาะ กูรูก็ไม่เคยปลูกสักทีแหละผักแบบนี้ แต่ปีนี้ก็ลองปลูกดูก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ 10 กว่าต้นเนาะ ซื้อเข้ามาปลูกนะคะ ก็มี 10 กว่าต้น แต่มันสวยงามมากเลย เนี่ยเต็มร่องแล้วนะคะ ร่องนี้เดินไม่ได้แล้ว แต่อันนี้คือผักโบราณของเรานะคะ ผักโบราณ ผักหลายสายพันธุ์ งามมาก งามจนกูรูไม่รู้จะตัดยังไง ไม่รู้ แบบว่าไม่อยากตัดอะค่ะ งามเกินนะคะ พี่น้องจ๋าดูสิคะ ผักปลอดสารพิษของเรา ผักอินทรีย์นะคะ ก็มีแต่ขี้วัวกับแกลบดำนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะคะ เอาผสมใส่ด้วย แล้วก็น้ำหมักแค่นั้นเอง แต่ว่าตรงนี้แมงเยอะเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แมงเข้าไปกินตรงนี้เยอะเลย ใบมัน โอ้ กูรู้ว่าจะให้มันดอกหรือว่าจะขายใบดี จะขายต้นมันดี ถ้าเราขายต้นนะจะได้เงินเยอะกว่าขายดอกมั้ง เพราะต้นมันเนี่ยสงสัย 3 ต้นเนี่ยก็ได้ 10 บาทแล้วมั้ง แต่ถ้าเราขายดอกมันต้องใช้หลายต้นเนาะ แต่มันก็มีดอกมีช่อให้เราเก็บนะคะ มีดอกจ้อนมันนะให้เราเก็บแบบ เก็บแล้วเก็บอีกอะ่ะ เก็บนานจนหลายรอบเลยล่ะค่ะ ถ้ามันมีดอกมาเนาะ แต่มันก็มีดอกบ้างแล้วนะคะ กูรู้ว่าจะเอามันไว้ทำพันธุ์ก่อน เพราะว่า สายพันธุ์นี้ มันจะหมดแล้วกูรูว่าปีที่แล้วกูรูได้ไว้ต้นเดียวเนาะเพราะนกมันมากินเม็ดมันหมดเลย สายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์กาบยาวก้านยาวอย่างนี้นะคะ แขนงเยอะนะคะพี่น้อง สายพันธุ์นี้ มันดอกแล้วมันจ้อนแล้วกูรู้ว่าจะเอามันไว้ทำพันธุ์นะคะ ปีนี้จะเอาไว้สายพันธุ์ละ2ต้น3ต้นนะคะ แล้วก็สายพันธุ์นี้ <coughs> สวยงามมากใบใหญ่ๆ กูรู้ว่าจะเอามันไว้ทำพันธุ์นะคะพี่น้อง สวยมากเลย ตรงนี้น้ำไม่ค่อยถึงค่ะ น้ำไม่ค่อยถึงน้ำมันจะแห้งเนาะดินจะแห้งแถวนี้นะคะ แต่ผักก็งามงามนะคะพี่น้อง พาชมนะคะ ผักสวยๆ ยามเย็นๆผักสวยๆนะคะพี่น้องจ๋า สวยมากเลย กรอบด้วย ทั้งกรอบทั้งหวาน หอมกระเทียมเราก็งามแล้วนะคะ หอมก็งามแต่ที่แมวหรือว่าหมาคุ้ยไก่หรืออะไรนี่แหละ มันจะไม่งามเลยนะคะ เอาไปปลูกแล้วมันก็ยังไม่งามนะคะพี่น้องแน่เจ้าตัวนั้นมานั่นแหละเห็นไหมคะ แมว นี่กูดูก็จะ อันนี้เป็นผักที่เอาไว้ดองมั่งนะคะ ผักกาดเขียวหรือผักกาดหินเนาะ ก็มีผักกาดขาวปนอยู่ด้วยเหมือนกัน นั่นนั่นนั่นเข้ามาทำไม นั่นเห็นไหมพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว <laughs> เจ้าตัวนี่แหละ แถวนั้นนะหอมไม่สวยเลยนะคะพี่น้องจ๋า นั่น มุดมาแล้วนั่น จะไปไหน กระเทียมของเรา หอมตรงนู้นสวยมากงามนะคะ ตรงนี้มันทั้งไก่ทั้งหมาอะไรมาเขี่ยแล้วก็แมวมันตัวเบาคงไม่เป็นไรนะคะ หมากับไก่นี่แหละ สวยงามยามเย็นนะคะ งามจนไม่อยากตัดขาย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวกูรูจะเอาผักเสี้ยนไปล้างก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ